กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่หนึ่งพฤษภาคมก่อนนี้นั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันกับรวมสาระ Channel นะครับผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่หนึ่งพฤษภาคมรางวัลเลขสามตัวบนออกศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่งเลขสองตัวบนออกสาม หนึ่ง สาม หนึ่งเลขสองตัวล่างออกเจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่งขอทุกท่านโชคดีนะครับ